สวัสดีค่ะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูคลิปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมราคาโปรโมชั่นนะคะของเครื่องอัดฟางตราช้างตัวนี้รุ่น HB 135สำหรับแทรกเตอร์ขนาด 24 ถึง 47 และ 50 แรงม้า ราคาเงินสดนะคะ 445,000 บาท ซื้อวันนี้เป็นเจ้าของได้ง่าย ดาวน์เริ่มต้นเพียง 50,000 บาทผ่อนนานสูงสุด 4 ปี เครื่องอัดฟางตราช้างตัวนี้นะคะ รับประกันคุณภาพ 1 ปี ซื้อวันนี้รับส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ 0.5% นะคะ ดาวน์เริ่มต้นนะคะที่ 50,000 ผ่อน 10 ปี เราต้องจ่ายงวดที่เท่าไหร่นะคะ จ่ายยังไงนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมการจ่ายงวดที่เลือกเป็นแบบราย 6 เดือนนะคะ หรือปีละ 2 ครั้งนะคะ จ่ายงวดใหญ่นะคะ 8 งวดด้วยกันนะคะ งวดละ 59,188 บาท และงวดย่อยนะคะ 40 งวดนะคะ งวดละ 1,000 บาท หรือลูกค้านะคะจะซื้อพร้อมตัวรถนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะผ่อนนานสูงสุดถึง 8 ปีนะคะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแทรกเตอร์รถเกี่ยวหนวดข้าว หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะติดต่อนะคะ สอบถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะโทรนะคะ 042-378211 090-193-0098 หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook นะคะคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ